นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาอะระหัง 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 มาอะระหัง สัมมาอะระหัง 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 Sammā arahaṃ, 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 sammā arahaṃ. คำอธิษฐานตอนกรวดน้ำลงดิน บุญกุศลอันใดทั้งหลายทั้งปวง ที่ตัวข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการ ข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ ณ กาลบัดนี้ ทำให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ ไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากภพชาติใด รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินในปัจจุบันชาตินี้ ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมาอนุโมทนาบุญ รับเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกตัวทุกตน ทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นทิพยสมบัติตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ เมื่อทุกท่านได้รับในบุญกุศลนี้แล้ว ขอจงมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า โปรดอโหสิกรรม หยุดการอาฆาต พยาบาท จองเวร อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอีกต่อไป ขออธิษฐานใจให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งๆ ขึ้นไป ด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทาง ให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ ขอให้หมดไป ให้สิ้นไป ให้สูญไป ตั้งแต่กาลบัดนี้ ที่ข้าพเจ้าได้กรวดน้ำฝากพระแม่ธรณีนี้ไปให้ด้วยเถิด สาธุ